สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคา สามร้อย บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อสององค์ครับผม ก็ลดเหลือ ห้าร้อย บาทเหมือนเดิมครับ มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผม เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับผม นี่ครับผม ได้มาแบบนี้ครับผมนี่ พร้อมอันนี้เขาเรียกหุ้มอะไรนะครับ เป็นมาได้มาแบบนี้ครับ เนี่ยจะมี ได้มาประมาณ สองสาม องค์ครับ ที่มันเหมือนเหมือนกันได้กรอบแบบเนี้ย มาบ้านเดียวกันนะครับผม ได้มาแบบนี้ นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม รายการแรกก็จะเป็น พระขุนแผนเนื้อดินครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะครับ นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ในรายการที่หนึ่งครับผม ราคา สามร้อย บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่สองครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่สองนะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาปิดกับผมได้เลยนะครับผม สององค์ห้าร้อยบาทนะครับผม แต่ถ้าองค์เดียวก็ สามร้อย บาทส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม จะเป็นรายการที่สองครับผม เป็นหลวงพ่อโตครับผม นี่ครับ นะครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สองนะครับ ราคา สามร้อย บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับผมนี่ครับ พร้อมเลี่ยมกรอบวินเทจมาเก่าๆแบบนี้ครับผม นี่ จะเป็นรายการที่สามนะครับ นี่เนื้อหาข้างในก็เก่าๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับผมนี่เป็นรายการที่สามนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สามครับผม นี่ครับรายการที่สามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สี่ครับผม นี่ครับ เป็นพระปิดตารายการที่สี่นะครับ นี่ครับผม พระปิดตารายการที่สี่ครับผม นี่ครับรายการที่สี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม อันนี้ เหมือนจะเป็นเนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไรอะเนื้อโลหะหรือเนื้ออะไรครับเป็นสมเด็จขาโตครับเนี่ยมีน้ำหนักเลยนะครับเนี่ยครับองค์นี้มีน้ำหนักเลยนะ ผมก็เรียกเนื้อกับเขาไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นเนื้ออะไร จะเป็นเนื้อโลหะหรือเนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไรผมก็ จำไม่ได้ครับผมเนี่ยได้มาแบบนี้ครับผม เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับผมเนี่ยครับเป็นรายการที่ห้า พร้อมตลับกรอบสวยๆเลยครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่ห้านะครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกครับผม นี่ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ศุขหรือเปล่านะเนี่ย เนี่ยวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ นะครับเป็นรายการที่หกนะครับ ผมได้มาแบบนี้ก็ฝากพี่ๆพิจารณากัน หน่อยนะครับผมผมก็ไม่มั่นใจนะอันนี้ นี่ครับผม ปีสองสี่หกหกนะครับผม ได้มาแบบนี้ครับผม นี่ครับผมเป็นรายการที่หกนะครับราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผมอันนี้เขาเรียกเป็นอะไรจระเข้โทน หลวงพ่อสนิทหรือเปล่าวัดสาราลอยเนี่ยครับ นี่ครับผม ผมก็ไม่มั่นใจนะผมได้มาแบบนี้ นะครับเป็นจระเข้โทน นี่ครับผมเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจครับผมนี่ครับผมก็นำมาแบ่งปันวันนี้ครับผม นี่นะครับ แบบเบาๆครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมรายการที่เจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ไปเป็นรายการที่แปดครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมนี่ครับ นี่ครับ พร้อมเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ครับผมหลวงพ่อเดิมครับ นี่เหรียญเก่าๆเลยครับผมเนี่ย ด้านหลังมีจานด้วยนะครับนี่ มีรอยจานนะครับเนี่ย นี่ครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่แปดนะครับราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้าครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่เก้านะครับ นี่ครับผมจะเป็นรายการที่เก้านะครับ นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบครับผม นี่ครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สิบครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่สิบครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ จะเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับ นี่ครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็น รายการที่สิบสองครับผมอันนี้เป็นขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกวยครับผมนี่ครับ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตานี่ครับผม นี่เป็นรายการที่สิบสองนะครับผม นี่ครับผม นี่เป็นขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่สิบสองนะครับผม นี่ครับรายการที่สิบสองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับ รูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาปิดกับผมได้เลยครับผม ไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผม โทรมาปิดไว้ก่อนแล้วค่อยกลับ ไปดูให้จบคลิปก็ได้ครับผม จะเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสามนะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่สิบสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับผม เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมเนื้อผงพายกุมารครับผม นี่เป็นรายการที่สิบสี่นะครับผม นี่ครับเป็นรายการที่สิบสี่ครับผมเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม นี่ครับฝังตะกรุดหนึ่งดอกครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่สิบห้านะครับผม นี่เป็นฐานแซมครับผม นี่ครับ นี่เป็นเกรดบัวตูมครับผมน่าจะเกรดบัวตูมนะครับเนี่ย นี่ครับผม นี่เป็นรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับรายการที่สิบห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกครับผม อ่าเป็นพระคำข้าวครับผมหลวงปู่อ่าหลวงปู่ไอ้ฤาษีลิงดำครับผมต้องขออภัยด้วยครับผมพูดติดติดขัดขัดครับผม นี่ครับมาพร้อมกรอบตลับเก่าๆแบบนี้เลยครับเนี่ย อันนี้จะเป็น อ่าพระคำข้าวครับผม หลวงปู่ฤาษีลิงดำครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สิบหกนะครับผม นี่ครับมาพร้อมตลับ กรอบเดิมๆเก่าๆครับผม นี่ครับ นี่ครับ รายการที่สิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับผมรายการที่สิบเจ็ดครับ นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดครับผม อันนี้เป็นเหรียญอายุยืนครับผมหลวงปู่ผ่านครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่สิบแปดนะครับผม นี่ครับผมเหรียญอายุยืนหลวงปู่ผ่านครับผม ครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ อ่าราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพครับผมเป็นรายการที่สิบเก้าครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สิบเก้านะครับเป็นสมเด็จปกโพครับผม นี่ครับเป็นรายการที่สิบเก้าครับผม นี่ครับผมรายการที่สิบเก้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบครับผม อ่าเป็นพระกิ่งครับผมอันนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่ หลวงปู่ภูหรือปู่หลวงอะไรเนี่ยครับผม ไม่ใช่เปล่าผมก็จำไม่ได้เนี่ย นะครับผม รุ่นมหาลาภนะครับผม แต่เขาต่อโค้ดไปตรงนี้นะ ตีเป็นว่าผมไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรเลยนะครับผม นี่ครับเป็นพระกิ่งนะครับผม นี่เผื่อพี่ๆท่านใด ทราบครับผมนี่ เป็นพระกิ่งครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับผม รุ่นมหาลาภครับผม นี่ครับ กิ่งดังนะครับผม กิ่งดังเลยนะ นี่เป็นรายการที่ยี่สิบครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จครับผม รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่ครับผม เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับ พระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม เป็นรายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับ รายการที่ยี่สิบสองครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับผม อาจารย์โลเป็นรายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับ นี่เป็นรุ่นสองศิษย์ทอสร้างถวายครับผม เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับผม นี่ครับผม เป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับผม นี่ครับ รุ่นสองศิษย์ทอสร้างถวายครับผม ปีสองห้าศูนย์เจ็ดครับผม นี่ครับเป็นรายการที่ยี่สิบสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมอันนี้เป็นพระโคนสมอครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับผมเป็นพระโคนสมอ รายการที่ยี่สิบสี่ครับผม วันนี้ก็สององค์ห้าร้อยบาทอีกเหมือนเดิมครับผม แต่ถ้าองค์เดียวก็สามร้อยบาทครับผม นี่ครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ